ครับ
ทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้นับไปนับ
หนึ่งสองสามสี่
อะไร เผื่อเพื่อนด้วย
เอาดูดู
นับไปนับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
เอ้ย โอ้แทบแตก แม่งเหมือนอีโกน่าเลยอะ
อีกว่าหน้าพ่อมึงนี่มึงบอกว่าดังดังท่องดังดังดิ
แหกปากทำไม มัชฌิมาปานกลาง
ไม่รู้จักมัน
ห้า ห้า
หก
หกอะไร นับถอยหลัง
ห้า ห้า
ตลก ไอ้ยากุซ่ามึงตลกอยู่คนเดียวเลยนะ
เขาบอกนับถอยหลัง
นับถอยหลังหมายถึงว่าเรียงจากนู่นมานี่ นับไปนับ
สี่
สี่ให้ชัดชัด
ห้า
สี่
ขำอะไร
อ้าว
เขาก็นับถอยหลัง <laughs> ผมไม่เคยเห็นมุกนี้
เฮ้ยอย่าจำไปใช้นะ
นับดีดิ
สี่สี่ สี่
ไม่นับต่อเขาล่ะ ไม่ได้
สาม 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 สอง สอง สอง
สองไม่ใช่ซ่อง ไม่มีสิทธิ์ออกไปเที่ยวแล้วเธอ
สองสองสอง
หนึ่ง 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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดก
ต้องนับเลย ความสามารถรอบตัวความรู้รอบตัวมีกันไหม
นี่ครับ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัดครับ
หาจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สระบุรี
ดีมาก รอกำไปไหน รอเรือต้องชัดชัด
ครับ
ชัดชัด
สระบุรี
เน้นเน้น
สระบุรี
ดีมาก
สตริงบุรี
อะไร สิงห์ไม่ใช่ตาสระลิง สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ดีมาก
สุราษฎร์ธานี
สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์ไม่มีบุรี
อ้าวครูแถมให้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ครูเรียนมาเยอะ
เรียนมาเยอะดีมากเจอกันเจอกันไอ้แอฟริกาไอ้ดำ
ดำพ่อมึงดิ นี่เขาไม่เรียกสีดำ
เขาเรียกอะไร
สีทนได้
ไอ้ที่ได้มุกเยอะเหมือนกัน จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปา
ประทุมธานี
ได้
ปราจีนบุรี ประนมเปญ
พนมเปญนั่นคำเหม็นเอาในไทย
ประจวบคีรีขันธ์
ได้
ปัตตานี
แป้
อย่ามามั่วอย่ามามั่ว เขามีแต่แพร่
อีน้องคนเหนือเจ้า
ก็เหนือ
เออดูดิ
ก็เหนือพ่องดำปีกะ
อยู่บนภูเขาแคล่ป่าอาทิตย์ตัวก็เลยดำ
แล้วเหรอดีมากจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพอพาน
เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร
เหลือไว้กูบ้างเดี๋ยวเฮีย
ทำไมอ่ะ
ยังคุณคิดกันอยู่นี่ มาเก่งอะไรวันนี้วะ
จังหวัดเดียว
เพชรบุรี พังงา
พังพร
อีกแล้วจังหวัดพังพรมีที่ไหน
เอาพังพรมาไก่กับพังงา
กลายเป็น
พัทลุง
ยอกย้อนไอ้แก
พระเยา
แพร่
เมื่อกี้แป้ไปแล้ว
ผู้ใหญ่แล้วครับ
ย้ายไปอยู่ไหน
ฝั่งธนครับ
อยู่แถวไหนวะ
บิ๊กซี
เขามีแต่เดอะมอลล์ไอ้เหี้ย บิ๊กซีพ่อง จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ แย่นี่ไง จ้องแป้แพ้แย่อย่างเงี้ย
กูจะบอกว่ายโสธร
เฮ้ยจริงอะ
จริงดิ
sorry sorry
ไม่เป็นไรครับ
สาบาน
สาบาน
ให้บ้านไฟไหม้
โอ้ไม่เถอะกูเช่าเขาอยู่
จะ นิโกบ้านเช่า จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบ
หนองบัวลำพู
หอนองอหนองใช่แบบนี้เลยนะฮะ
หนองคาย
เก่งเหมือนกันนี่เธอ
หนองแขม
นั่นมันอำเภอ
หนองจิก
หนองจิก
นั่นตำบล
หนองจอก
หนองจอก
กิ่งอำเภอ
หนองปลือ
หนองปือ
กิ่งตำบล
หนองแซง
หนองแซง
นั่นมะม่วง
หนองกิ่ว
หนองกิ่ว
มีที่ไหน
หนองประดุก
พอแล้ว ให้กูใช้ความคิดเองบ้าง ไอ้เหี้ยสมองตายไปแถบแล้ว
ตีนะสางไอ้เหี้ย
หมดยังวะ เฮ้ยยังมีอยู่นี่วะ
เอาเลย
มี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 
นึกมา
น้องงูเห่า
เย้ นั่นสนามบินนี่
โอ้โห
วิ่งเลยอีกหน่อยก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดแล้ว
จังหวัดอะไร
น้องสนามบิน เอ้ยน้องสุวรรณภูมิ
มีส่วน หามาหามา
หนองมนข้าวหลามใหญ่
มา เนี่ย
เอ๋เม
มีด้วยเหรอ น้องนายเขาลำเล็ก
อ่ะสองคนนี่เคลียร์เลยครับ
เคลียร์อะไรฮะ
หนองมนข้าวหลามใหญ่มีจังหวัดเหรอ
หนองมนเนี่ยมันเป็นอำเภอแต่อีกหน่อยเนี่ยประชาชนมันเยอะมากประชากรเนี่ยมาอาศัยอยู่เขาก็เลยจะเปลี่ยนเป็นจังหวัดหนองมน
เออ เออ เออ
แล้วก็เลยจะตั้งเป็นแบบอนุสาวรีย์ให้เกียรติกับข้าวหลามที่นั่นไงก็เลยกลายเป็นจังหวัดหนองมนข้าวหลามใหญ่
เหรอ มีเหตุผล
อ่ะ
และอะไรของมึงหนองในข้าวหลามเล็กอะไร
เออจากน้องมนเนี่ยนะ
เออ
เลี้ยวซ้าย
เออ
ห้าร้อยเมตร
เออ
มันจะมีซอยเล็กๆเขาเรียกน้องนาย อีกห้าสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นจังหวัดละ
ว่าไงนะ
อีกห้าสิบปีข้างหน้ามืออยู่ไม่ถึงหรอก
เมื่อ
นานนาน
ทีนี้ห้ามสองอ่ะ
อีกห้าสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นจังหวัดเขาจะใช้ชื่อเดิมเขาขายข้าวหลามกระบอกเล็กแล้วเท่านิ้ว
เออ
ก็เลยเป็นน้องนายข้าวหลามเล็ก
ขายข้าวหลามก็บอกเท่าไหร่
เท่านิ้วเนี่ย
ให้พ่อมึงกินเถอะ
ให้แม่มึงซื้อดิ
แม่
ไม่มีอะไรฮะเขาพูดไปแบบไม่มีอะไรไม่คิด ไม่คิดไม่คิด
นิโกไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> รู้จักคำพังเพยไหม
สนิทกันครับ
ไปสนิทอะไรกับคำพังเพยไอ้พังกับไอ้เพยเหรอ
คำบังเพยยังไง
คำพังเพยคือสำนวนไทยอ่ะผมขึ้นคุณต่อได้ไหม
อ๋อได้ครับ
น้ำท่วมทุ่ง
ชวนลุงไปรับของบริจาค
ช่องสามก็ไปบ่อยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งรับถุงยังชีพนะเมื่อไหร่แล้ว น้ำท่วมทุ่งบอกปุ้งหลงเหลง
ออกสำนวน
เออน้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
เข้าเมืองตาหลิว
เจอหลิวเตอร์หัว
เสียงกระเสาหน้านี่ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ครับผม
เอาใหม่เข้าเมืองตาหลิว
หลิวตาตาม
น้ำมา
อาบน้ำกัน
น้ำมาปลากินมด แล้วถ้าน้ำลด
ว้าอดอาบน้ำ
เล่นเสียง
ต้องเน้นหน่อยอะ
น้ำลดมดกินปลา
มดกินปลา
ให้ถูกหน่อยน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เออเห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
นี่ เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
ต้องรีบตักเดี๋ยวสกปรก มันไม่ดี
ตำน้ำพริก
เป็ดชิบหาย มันร้อนไง
เป็ดชิบหาย
เผ็ดเหรอ
เผ็ดดิเผ็ด
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ละลายทำไมจะพ่อแดกอ่ะ
แล้ว
ถ้วยมันเล็กนี่เอง
งัวหาย
แช่งอบท
งัวหายให้ล้อมคอก นิโกบ้าอะไรรู้จักอบต
รู้จักดิ
อบตแปลว่าอะไร
อมทุกบาททุกสตางค์
เฮ้ย
เฮีย
องค์การบริหารส่วนตำบล
เออ
เขาบอกมา
ใครบอกพ่อเลย
มึงอะ
มือไม่พาย
สบายสิสัตว์
จะบอก
ไม่คิดอะไรมันด่ามันด่าผู้คุม
มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ
เหรอ
มาเห่า
วู้วู้
ไล่ ไม่ถามมามละ
ช่ำพ่อมึงดิ
จะ
เขาไม่ได้คิดอะไร
ขอโทษครูไม่ได้คิดอะไร
ดีมากทุกคนวันนี้